สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ นมัสการค่ะ
นมัสการครับ ท่านครับแฟนของท่านจันทร์ ถามว่าท่านจันทร์นี่ก็เคร่งมากฉันมื้อเดียวฉันมังสวิรัติคงมีญาณช่วยใช้ญาณจับหน่อยดีครับว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยประชาชนไทยถึงจะพ้นทุกขเวทนาที่ไม่มีตังค์เนี่ยครับ
จริงๆคำว่าญาณเนี่ยต้องไปเข้าใจว่าหมายถึงปัญญาอันบริสุทธิ์
เหรอครับ
ใช่ เอ่อไม่ใช่ปัญญาในระดับธรรมดา ญาณเนี่ยต้องเป็นคำฝาแฝดกับคำว่าฌาน
อืม
ฌานเนี่ยแปลว่ามิติของความสงบ ส่วนญาณเนี่ยแปลว่ามิติของความรู้
อืม
ในทางธรรมะเนี่ยญาณกับฌานเนี่ยต้องไปด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
ผู้มีฌานเนี่ย จะต้องเป็นผู้มีญาณ
อืม
ผู้มีญาณเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีฌาน แต่ทุกวันนี้เราไปเข้าใจความหมายคำว่าญาณเป็นความรู้พิเศษของคนที่นั่งสมาธิ
อืม
หลับตา
เห็นเลย
เห็นโน่นเห็นนี่ต่างๆนานาเนี่ย
อืม
ซึ่งถ้าเห็นอะไร ทั่วไปหมดเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
เอ้าท่านเคยเล่าให้ฟังอ่ะฤาษีอ่ะเหาะอยู่ตกเลยอ่ะเออ
ใช่
อืม
นั่นแหละ
เขาเรียกอะไรฤาษีตกเหาะเหรอ
เขาเรียกว่าดาบสอดเหาะ
อดเหาะเลยตกลงมาเลย
คือ เอ่อมีฌานสูง จะบอกมีญาณสูงก็ไม่ได้เพราะว่าญาณเป็นระดับปัญญา เอ่อแต่นี้ฝึกปฏิบัติจนกระทั่งสามารถเหาะได้ จริงๆคำว่าเหาะได้เนี่ยหลายคนไปเข้าใจว่าเป็นอิทธิฤทธิอิทธิเดช แต่ความหมายที่แท้จริงของคำว่าเหาะได้เนี่ยแปลกแตกต่างไปจาก คำว่าเหาะได้ของฤาษี อ่ะเถอะ ต่อให้เหาะได้นะพระพุทธเจ้าก็ห้ามเหาะ เคยมีพระสองรูปหนึ่งพระปิณโฑลภรัทวาชะ สองพระโมคคัลลานะ
โอ้โหมกราเราเนี่ยนะ
ใช่เป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายของพระพุทธเจ้า
อ๋อ พระ
หนักหนักไปในทางมีฤทธิ์อ่ะ
อ๋อแล้วฝ่ายขวาก็พระ
ฝ่ายขวาคือพระสาพระสารีบุตร
โมคคัลลา อ๋อพระสารีบุตรอ่ะ
เออพระสาพระโมคคัลลานะได้ยินข่าวเศรษฐีเป่าประกาศว่า ที่ใดมีพระอรหันต์กรุณามาเหาะเอาบาตรไม้จันทร์จากเนี่ยที่แขวนข้างบนเนี่ยไปด้วย
อืม
จึงจะเชื่อว่ามีพระอรหันต์
อืม
พระโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลไปบิณฑบาต เอ๊ะ ถ้าท้าทายแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าศาสนาพุทธไม่มีพระอรหันต์ สั่งให้พระปิณโฑลเนี่ยเหาะไปเอาบาตรไม้จันทร์นั้นลงมา
โอ
เออ
คน้แตกตื่นกันมืดฟ้ามัวดินนะ
เออ
ตามพระสองรูปมาที่วัด
ค่ะ
พระพุทธเจ้าได้ยินเสียงคนอึกทึกครึกโครม ก็สอบถามได้ความตำหนิจะไม่มี ถ้าพูดสมัยปัจจุบันคือหมอไม่รับเย็บเลย
อืม <chuckles>
เอ่อพระพุทธเจ้าตำหนิตีเตียนไม่ใช่ตำหนิตีเตียนธรรมดานะ
อืม
ให้เอาบาตรไม้จันทร์เนี่ยไปทุบทิ้งด้วย
เออ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลย จริงๆพระพุทธเจ้าดุมากนะจะบอกฮะ
เออทุบทิ้งเลยอ่ะ
อืม
สั่งให้ไปเอาบาตรไม้จันทร์ทุบทิ้ง พระโมคคัลลานะคือใคร
พระโมคคัลลา
ก็คือพระอัครสาวกฝ่ายซ้าย
อืม
อืม
ขนาดนั้นเนี่ยเป็นพระเถระระดับ บิ๊กบิ๊กเลยนะ บิ๊กมังอ่ะพูดก็พูดแต่
อืม บิ๊กมัง <chuckles>
นั่นแหละ
ก็
ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้นำพา ถ้าผิดไปจากสัจจะความจริงของพระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าก็สั่งทุบทิ้ง
อืม เอ๊ะ แล้วคำว่าอวดอุตริเนี่ย ต้องเป็นการกระทำในลักษณะแบบไหนล่ะคะ?
คืออวดอุตริเนี่ยหมายความว่าฉันเองเนี่ยไม่ได้จบปริญญาเอก แต่ฉันเนี่ยมาบอกเจ้าแอนว่าเนี่ยฉันจบปริญญาเอก
อ
เพื่อให้แอนเนี่ยหลงเชื่อ
ืม
และ คล้อยตามฉัน ด้วยประการต่างๆคำว่าปริญญาเอกนี่หมายถึง
อืม
คุณธรรมพิเศษที่มีอยู่ในตนนะ อย่างเช่นอ่ะ เหาะไม่ได้ แต่ก็มาอวดว่าฉันเหาะได้อัน
พอได้
อ
นี้ก็อวดื
อ่า
ม
อุตริเป็นฌานโลกี
อ๋อ อืม
ซึ่งก็ถือว่าไม่เข้าท่า คุณธรรมอวดคุณธรรมฉันไม่ได้เป็นพระโสดาบันแต่อวดว่าเป็นพระโสดาบัน
อืม
ฉันไม่ได้เป็นพระอนาคามีพระสกทาคามีจริงๆต้องไล่หนึ่งโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นะ
อ่า
ฉันไม่ได้เป็นนะแต่มาอวดว่าฉันเป็นเพื่อหวังลาภ
อืม
หรือหวังให้คนเลื่อมใสศรัทธา อันนี้คืออวดอุตริมนุสธรรมต้องเติมคำว่าที่ไม่มีในตนด้วย
อืม อ
เออื
ม
อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเนี่ย ถ้าพระเนี่ยถือว่าเป็นอาบัติปาราชิก
อ
เท่าๆกับเสืพเมถุนกับสีกา
ม
อ๋อถ้า
อ๋อ
เท่าๆกัน
ถ้าครับเรียกไอ้คนนี่โอ้โหคนระดับรัฐมนตรีเลยนะ มันด่ามันด่าว่า เรียนมาจากไหนเนี่ย จบมาจากไหนเนี่ยภูมิปัญญาแค่นี้ถึงขายออกมาเอ่อตัวเองไอ้คนถามเนี่ยจบ ปริญญาตรีจุฬาปริญญาโทภาคอซออซิมจุฬาไอ้คนที่ตัวดูถูกเขาเนี่ย เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยเยล ทำงานธนาคารโลกอีกสิบปีเขาไม่โต้ตอบสักคำว่าเขาจบจากไหนแล้วก็ไม่พูดเชิญด่ากูเลย
ก็เพราะว่า คือคนที่ไม่โต้ตอบเนี่ยแสดงว่าจบสูง
เออ <laughs>
ยิ่งคนที่ไม่แสดงตัวเองว่าจบปริญญาเอกนะนั่นแหละ
เออ เออ
ยอดปริญญาเอกเลยทีเดียว
เออไม่โต้ตอบเลย
เออแอนแอนสังเกตไหมคนที่จบปริญญาเอกจริงๆเวลาลงชื่อตอนท้ายเนี่ยจะไม่มี
เออ
อืม
คำว่าด็อกเตอร์นำหน้า
อ๋อ
ถ้าคนจบปริญญาเอกจริงๆนะจะไม่มีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้า
อ๋อ
คนไหนที่ลงช้ายลงท้ายชื่อตัวเองว่าด็อกเตอร์นำหน้าเนี่ยให้ไปสืบว่าด็อกเตอร์จากไหน
ใช่จริงๆแล้วของฝรั่งเนี่ยเขาใช้ด็อกเตอร์นำหน้าได้เฉพาะอยู่ในมหาวิทยาลัย
ใช่ไหม
ถ้าออกนอกมหาวิทยาลัยต้องไปใช้ตรงท้าย
อย่างนั้นใช่ไหม
อ่ามันไปซ้ำกับด็อกเตอร์คำว่าเป็นหมอ
อ
อ่า
ก็เป็น พี เอช
ืม
ดี ต่อท้ายนี่แหละเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไอ้ที่บอกผมจบจากนี้จากนั้นปลอมนะมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
นั่นแหละ
ก็เยลนี่อันดับหนึ่งนะฮาร์วาร์ดก็อันดับหนึ่งฮาร์วาร์ดปีหนึ่ง
อ่า
เวลาจบเนี่ยเขาจะมีนักศึกษากล่าว
อ่า
แล้วก็ศาสตราจารย์จริงนะไม่ใช่ศาสตราจารย์ที่ยังไม่รู้ไม่รู้จบจากใจเออ professor จริงแต่ไม่รู้ว่าไอ้นี่จบจากไหนที่บอกโอ้มันเป็น
สจ โปร professor
professor กี่จังมัน
อืม
ให้ คำที่สอนเด็กจบใหม่ได้สุดยอดเลยเมื่อไปจากมหาวิทยาลัยนี้ที่บอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย หนึ่งไม่ใช่มีอันเดียวนะครับที่เป็นที่หนึ่งก็มีสามสี่อันเนี่ย ห้าม ไม่ให้ไปบอกว่าเราจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเด็ดขาด
นั่น
ต่อเมื่อเราไปทำงานแล้ว ผลงานเป็นที่ประจักษ์เขามาถามว่าเออเนี่ยทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยสุดยอดเนี่ยเรียนมาจากมหาวิทยาลัยอะไรค่อยตอบว่า ฮาร์วาร์ดครับ
นั่น
อันนี้จะทำชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยแต่ถ้าเราบอกว่าเราจบจากฮาร์วาร์ดเรากำลังเอามหาวิทยาลัยไปขายเพื่อให้ตัวเราเด่นนะ
ใช่ คือจริงๆคนที่มักจะอวดว่าตนเองจบจบฮาร์วาร์ดเนี่ย
นี่ละ เออ
ไอ้พวกนี้หาวอด
เออฮาร์วาร์ดใช่
และจริงๆยืนยันเลยทีเดียวว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยมันดูที่ผลงาน
ใช่
มากกว่าที่ว่าคุณมาจากไหนต่อให้คุณจบจากฮาร์วาร์ดแต่ถ้าคุณไม่มีผลผลงานคุณก็หาวอด
เออ
อื ม
เอ่อมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณ มาเป็นอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำอะไร เนี่ยชัดเจนนะ
เออแล้วอีกคนนะครับสุดยอดของโลกเลยท่านต้องรู้จักเบรสเนฟ ครุชชอฟประธานาธิบดีรัสเซียสมัยเป็นสหภาพโซเวียตรัสเซีย
อ่า โซ โซโซเวียตโซเวียตใช่
โซเวียตรัสเซียประชุม ยู เอ็น เลย ซัดกับเคนเนดีแพ้เคนเนดี
อืม
แกก็เอารองเท้าถอดรองเท้าขึ้นมาทุบโต๊ะดังนะมากเลยในโลกตอนนั้น
นั่น
การประชุมก็ไปไม่ได้เคนเนดีโกรธจัดเลยว่าอย่างนี้ได้ไงแต่เขามีคำพูดเด็ดขาดที่ฆ่าครุชชอฟ คุณจบมาจากมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ย ถึงได้ทำกริยามารยาททรามขนาดนี้
อืม
นั่น
โอ้โหไอ้นั่นก็หยุดทุบเลยไอ้นี่ขึ้นมากินแน่ เขาก็ตอบว่าผม จบจากมหาวิทยาลัยที่ทุกคนในที่นี้
ไม่มีใครจบ
ไม่มีใครได้จบแม้แต่คนเดียว
นั่น
ไอ้ที่ถามแล้วมหาวิทยาลัยอะไรบอกมา มหาวิทยาลัยแห่งความชำนาญ Experience University กรรมกรเหมืองแร่ครับแล้วก็ทุบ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 พอมาจากกรรมกรเหมืองแร่ไม่ได้เรียนหนังสือ
นั่น นั่น เป็นวิทย์มหาวิทยาลัยแห่งประสบการณ์นะ
ประสบการณ์เขาบอกว่าจบมหาวิทยาลัยมึงต้องเอาประสบการณ์กูไปเขียนตำรากูแน่กับมึงอ่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามของท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนนะ
อืม
จึงได้รับคำตอบจากท่านจันทร์ว่าท่านจันทร์ไม่มีญาณรู้ล่วงหน้า ว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรแต่เดาได้
ว่า
เดาได้ว่า <laughs> ไทยไม่รอด
<laughs> อันนี้เดานะ
ถ้า ยัง เดาได้ว่า ไปไปไม่รอดถ้าเรายังฝาก ความหวังอยู่กับนักการเมืองนะ ถ้าเรายังฝากความหวังไว้ที่ทำเนียบไว้ที่สภาเนี่ยไปไม่รอดยกเว้นเราจะยกทำเนียบยกสภาไปไว้ที่ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยให้แต่ละคนมีจิตสำนึกอ่ะอย่างกรณีที่ว่าคุณเป็นอะไรอ่ะ มันไม่สำคัญเท่ากับคุณทำอะไรเนี่ย
ใช่
คุณดูที่เบอร์หนึ่งของทำเนียบปัจจุบันนี้ได้เลย
เออใช่
เพราะว่ามุ่งที่จะเป็นอะไรอ่ะ โดยที่เท่าที่ผ่านมาเธอก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ
แต่บังเอิญจับพลัดจับผลูเธอมาเป็นอะไร
อืม
เพราะนั้นจึงเป็นข้อบ่งชี้ประเทศไทยเป็นอย่างเงี้ย คือทำยังไงขอให้ฉันได้เป็นอะไร
อืม
ต่อให้ฉันไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีปัญหา เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยให้พวกเรา ดูได้เลยว่าถ้าเรายังปล่อยให้ประเทศไทยมุ่งไปสู่การเป็นอะไรมากกว่าการทำอะไรเนี่ยประเทศไทยก็ไปไม่รอดแน่นอน
นมัสการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ